สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC ช่องต้าวเบิร์ด สวัสดีวันพักแรมครับ พี่น้อง มื้อนี้เฮามีงานอยู่เขาฉกรรจ์ <laughs> มาทัดหนีอย่างเดียว <laughs> วันพักแรมมาคนละมื้อกันนะครับ เล่นไปแล้วมื้อหนึ่ง มื้อนี้เพิ่นจ้างต่อว่าซั่น ยามเช้าก็งามอยู่ตั๊วนี่ จัดไปจิตซักผ้าพอดี ส่วนต้าวเจ็บท้องแต่เมื่อคืนครับ ปวดท้องแต่เมื่อคืน หังก็ได้เข้าห้องน้ำ คนหลายนะ ห้องน้ำมันน้อย ห้องน้ำมีสามห้อง เฮาบ่ทันนั่นเดินทางอยู่ ว่าเห็นนั่น เห็นบอสโจบอกว่าไปพักอยู่ไสบุ อยู่วัดหยัง วัดหม่องเฮาเคยไปพักนั่นล่ะ แต่ว่าตอนนี้เฮาบ่ทันเดินทาง เฮายังอยู่หม่องเก่าอยู่ เฮายังอยู่ข้างนี่แหละ ข้างเขาฉกรรจ์นะ ตลาด เฮายังอยู่ตลาดทองคำอยู่เนี่ย เลยลงมาหาอาบน้ำพี่น้อง เป็นสีคือช่วงนั้นสิบ่สบายแต่เมื่อคืนเหรอ กินยารัดไว้ปะ 4 เม็ด 5 เม็ด ตำเข้านอน ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ฮอดเขาฉกรรจ์แล้ว <laughs> ตื่นขึ้นมาอีกทีฮอดเขาฉกรรจ์แล้ว บรรยากาศ อากาศยามเช้ายามอันนี้อยู่นี่ก็โอเคเด้อล่ะพี่น้อง ก็งามอยู่เด้อล่ะ ไปหาเอาน้ำมงยาที่ส่วงเลยปะ อาบน้ำมาส่วงเลย อุปกรณ์เครื่องตีเต้า ข้างเขา โอ้ ควันหรือหมอกเนาะ สิฮกๆแหน่ก็สิมีขยะขยะแหน่ครับ หลังจากที่เราเล่นไปเมื่อคืนนี้ ตกใจเบิดจั่งว่าพี่น้อง ว่าแม่นมีงานนั่น มีเล่นต่ออีกซั้นดอก รถ แนมเบิ่ง ตื่นขึ้นมาแนมเบิ่งกระจก เอ้า ห้องน้ำก็ยังอยู่นี่หว่า เมื่อคืนนี่หว่า ซั้นดอกว่า แนมมาห้องน้ำอันนี้เมื่อคืนนะ มื้อเช้านี่แนมมา ห้วย ห้องน้ำมันคือเป็นห้องน้ำเก่าอยู่ซั้นดอก บ่ทันไปไสบ่ซั้นดอก ว่ามันมีงานอีกซั้นดอก ตกใจเบิดซั้นดอก บัดแท้ๆแล้วเพิ่นบ่ทันออกว่าซั้น ให้ทีมงานพักผ่อนซะก่อน เพราะว่ามื้อนี้เราพัก มื้อนี้เราพักแรม บ่แม่น อิหยังเกาะ พัก 1 วัน มื้อนี้เราบ่มีงานก็เลยพักแรม หาหม้องพักแรม แต่ว่าเพิ่นก็มีหม้องให้พักอยู่ดอกว่า แต่ว่าเราบ่ทันเดินทางไป เริ่มมาทำความสะอาดสะเอิดแล้ว ตันดังเลยนี่พี่น้อง ที่แนวเป็นยังวะ ทั้งตันดัง ทั้งมื้อคืนนี่มีความรู้สึกเหมือนขาจะบวมขึ้นอีกบ่ มื้อคืนนี่บีบเบิ่ง ก็เลยเป่าคาถาใช่ปะ ก็เลยเป่าคาถาไปเมื่อคืนน่ะ พอจะเป่าคาถาแล้ว แล้วก็ตำยาเข้าไป 4-5 เม็ด อยู่ค้างมั่งวะ มึงจื่อบ่ซั้นดอก ไปไสแล้วนั่น ไปสรงน้ำ อ๋อ เรียบร้อยแล้วทางนี้ ไปมั่งยานี่ ดู ยัง ข้อยอาบมาแล้วแหม ข้อยไปใส่ห้องน้ำคุ้มแล้ว บางอย่างข้อยเข้าห้องน้ำชั่วโมงกว่าพุ้น อิหยัง รถทีมงานเราก็จอดอยู่นี่แหละ ไคดอก เก็บง่ายดอกครับ บ่มีขี้ตม กวาดเอา กวาดเอา คือเขาเจ้าเฮ็ดนั่นแหละ หิวข้าวตอนละพี่น้องตื่นขึ้นก็ได้ ตื่นขึ้นมาก็หิวข้าวตอนละ ลงเด้อ เทิงรถบัสน่ะ เฮามีงานได้นี่ ไปจ้างเล่นต่ออีกมื้อนึงเนี่ย ลงมาเด้อครับ ไป ปีนท้องกันนะ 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 โอ้ เสียงดีครับ เอามาเล่นเมื่อคืนเนี่ย มายาไหม หรือว่าบ่ได้จับโดน แต่ว่าเหมือนมีความรู้สึกว่าจะพุ่ง มีความแฮงกว่า มีความแฮงกว่าอันอ้าย มีความแฮงกว่าอันอ้ายดำเพิ่น สงสัยอ้ายดำเบิดแฮงแล้วช่วงนี้ ต้องได้ไปทำความสะอาดไปมูมาใหม่ ต้องได้ไปมูมาใหม่ โอ้ย เขาสวยงามตามท้องเรื่อง อากาศยามเช้าก็ดีเติบขึ้น เมื่อวานเกียร์บินออกว่าซั่น บ่ได้ <coughs> มาถ่ายพี่น้องเบิ่งเมื่อวานน่ะ ตั้งเครื่องอยู่ ตำรวจตำราเขาเจ้ามาบอกว่าเขาเจ้ามาเบิ่งมาเล่นนำ ตำรวจพื้นที่ก็ได้มีแต่ FC พร้อมมาเลี้ยงน้ำต้าวเบิร์ดพร้อมวันนี้ แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ถ่ายก็ได้ดอกคลิป สิถ่ายรูปโพสต์ลงเฟซก็บ่ได้ เพราะว่ามันคาเครื่องแบบนะ เพิ่นอยู่ในเครื่องแบบ พี่ชาย พี่ชายเป็นตำรวจอยู่นี่แหละ แล้วมาแวะมาเลี้ยงน้ำพร้อม วันนี้ ขอบคุณอ้ายชายหลายๆ คันอ้ายชายได้เบิ่งคลิปแล้วก็ได้ เพราะว่าขอบคุณไป ขอบคุณนั่นต่อหน้าแล้วล่ะ แต่ว่าก็ขอบคุณในคลิปพร้อม มีพี่น้องมีมิตรภาพดีๆไว้ตั่วเนาะพี่น้องเนาะ ไปหม้องใดก็ได้คือจั่งพี่น้อง FC ฮักแพงกันเนี่ย ฮักแพงทีมงานสาวน้อยเรานี่ล่ะ ไปไสก็รู้จักกัน พอได้ฮ้องใส่กัน พอได้ช่วยเหลือกัน กินข้าวกินนำกันไปมา ไปมาหาสู่ อันนี้นี่เป็นวัดตั่วเนี่ย แม่นบ่ เอ้า จักหน่อยเราก็สิเดินทางแล้วล่ะ ว่าลงอาบน้ำเตรียมตัว โอ้ย รถแอร์นี่แหม เป็นตานั่งแท้ วอลโว่เด้เนี่ย วอลโว่อย่างดี วอลโว่อย่างดีครับ รถแอร์เขา เอาเนาะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณ สวัสดีครับผม